เปิดบ้าน เกรซ กาญจน์เกล้า ฉายาเจ้าหญิงคุยทีเดียว เจ็ด คน เรียกได้ว่าหลายคนคงจะรู้จักและคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีสำหรับนางเอกสาวคนสวยคุณเกรซ กาญจน์เกล้า ที่ล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยชีวิตเรื่องราวความรักของเขานั่นเองค่ะ โดยได้มีคำถามมาเลยว่าเลือกเยอะไหมตามสไตล์สาวสวย เขาก็บอกว่าไม่ค่ะ เป็นคนที่เต็มที่กับความรักนะ ไม่เคยเล่นแล้วก็จริงจังเสมอเลย ไม่เคยมีบริหารเสน่ห์ด้วยนะคะ แล้วฉายาสโนไวท์กับผู้ชายทั้งเจ็ดเนี่ยมาได้ยังไง อันนี้คือฉายาที่เพื่อนเขาตั้งให้ เป็นช่วงที่เลิกกับพี่ก้องแล้วค่ะ แล้วก็ค่อยๆมีคนเข้ามาเรื่อยๆ คุยจนถึงช่วงที่แบบประมาณเจ็ดคนเลย เพื่อนสนิทเนี่ยก็เลยตั้งฉายาให้เรียกเราว่าสโนไวท์ แล้วความรักครั้งหนึ่งที่ดูเหมือนว่าตัวเราค่อนข้างจะคลั่งรักเลยทีเดียว ไม่ต้องรับงานไปเลยสิคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยว่างมาเจอ งั้นไม่เป็นไรฉันไปเจอเธอได้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นความรักที่แบบว่าทำให้เจ็บมากที่สุดด้วยตอนนั้นตีสี่มีโทรศัพท์เข้ามาแต่ว่าไม่ใช่เสียงแฟนนะ เป็นเสียงผู้หญิงคือเหมือนอยู่ด้วยกันสองคน โทรศัพท์ลั่นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ คือเอาจริงๆทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้คำตอบ แต่เรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยทรมานมากๆเลย ยิ่งกว่าในละครอีกนะ หลังจากที่เกรซโทรหาแล้วเขาไม่รับเนี่ยก็คือเป็นสิบสิบสายเลย ก็เลยของขึ้นไม่ไหวแล้วฉันจะไปเดี๋ยวนี้ ในใจมันก็แตกสลายเต็มไปด้วยกับคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยทุกอย่างก็ผ่านมาหมดแล้วและนอกจากนี้เรียกได้ว่าล่าสุดเป็นข่าวดังอีกแล้วจากกรณีที่คุณเกรซได้ถูกประกาศว่ามีโจรนั้นขึ้นบ้านฉกกระเป๋าหรูราคาแพงพร้อมกับสิ่งของอื่นๆมูลค่ารวมกว่า สามล้านบาทเลยทีเดียว ต่อมาสาวเกรซก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าว่าตอนนี้สามารถจับตัวคนร้ายได้แล้ว ส่วนของก็ได้กลับคืนมาเกือบทั้งหมดแล้วด้วย สาวเกรซก็ได้ออกมาแถลงข่าวชี้แจงทั้งหมดว่าอัปเดตคดีตอนนี้จับคนร้ายได้แล้ว ส่วนของก็ได้เกือบทั้งหมดเหลือเพียงบางส่วนเท่านั้นด้านวินาทีที่ล่อจับตัวคนร้ายเนี่ยก็แอบตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าปกติไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เราก็อยากไปดูด้วยตัวเองว่าจะใช่คนใกล้ตัวหรือเปล่า เนื่องจากว่ามีแอบกังวลว่าจะเป็นคนใกล้ตัว โดยเราก็มีการวางแผนกับเจ้าหน้าที่ แล้วก็ทางร้านรับซื้อเนี่ยว่าจะมีการล่อซื้อวันนี้นะ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่สอบสวนเนี่ยปลอมตัวไปเป็นบุคคลธรรมดาหลายคนมองว่าเราเป็นนาตาชาตามบุกเองไปเลย เพราะว่าเราเนี่ยอยากที่จะรู้ ซึ่งบางคนก็บอกว่าลุยเองไม่กลัวอันตรายหรอ เราก็กลัวแหละ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปตอนที่เขาบุกจับ เราก็รออยู่บนรถ พอถึงเวลาที่เขาจับได้แล้วเนี่ย เราก็เข้าไปตรวจเช็คของว่าใช่ของเราไหม ทางนี้ก็ไม่ได้มีการพูดคุยกับคนร้าย เพราะว่าไม่อยากให้ค่า สรุปคนร้ายเนี่ยไม่ใช่คนใกล้ตัว แต่ว่าเป็นโจร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เขารู้บ้านเรา รู้เวลาเข้าออกบ้านเรา คือเขาบอกว่าเขาสืบรู้เอง ว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของนักแสดงนั่นเองล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆจากทางทีมงานค่ะ